ยมุขเต็มเมืองสอนไปก็เท่านั้นแหละไม่เท่านั้นนะ อย่างน้อยมันทำให้คนที่ไม่ติดอยู่ในอบายมุขจะมีปัญญามากขึ้น ถ้าอิจฉาละอาใจไม่คิดจะขวนขวายในการทำอะไรแบบมึงสังคมก็จะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมเพราะไม่มีใครกระตุกสังคม แม้อย่างน้อยร้อยคนจะติดอบายมุขแต่กูกระตุกได้สิบคน มันก็จะมีสิบคนที่กูสอนดีประพฤติดีปฏิบัติดีตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วมันจะไปช่วยขวนขวายในการแก้ไขเก้าสิบคนนี้ต่อไป สิบคนนี้จะช่วยกันขวนขวายในการเดินเข้าไปบอกสัจจะความจริงกับเก้าสิบคน ไอ้สิบคนนี้เมื่อได้เก้าสิบคนมาเมื่อได้เมื่อเมื่อเมื่อเห็นเก้าสิบคนมันก็จะไปเอาไอ้เก้าสิบคนมาทีละห้าคนมาทีละสองคนมาทีละหนึ่งคนมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆไงมึงไม่คิดจะขวนขวายในการบอกสอนเลยเหรอ อิจฉาละอาใจแบบมึงสังคมถึงได้ต่ำทราม วางเฉยจะไม่คิดจะขวนขวายสอนอะไรใคร สุดท้ายโลกมันก็ล่มจมล้มเหลวไปมากขึ้นกว่าเดิมแล้วลูกหลานจะอยู่ยังไงคนข้างหลังจะอยู่ยังไง การปฏิบัตินี้กูไม่ได้สนใจคนรุ่นต่อไปกูสนใจตัวกูเองในปัจจุบันว่ากูจะอยู่ในสังคมแบบนี้ยังไงกูจึงต้องประพฤติธรรม แล้วกล่าวธรรมสอนธรรมเพื่อให้คนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะอย่างน้อยที่สุดมีคนดีมากเท่าไหร่กูก็อยู่มีความสุขมากเท่านั้นมีคนชั่วมากเท่าไหร่กูก็อยู่มีความทุกข์มากเท่านั้น ดังนั้นการสอนทุกอย่างนี้หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือยังประโยชน์เพื่อตัวกูเอง ด้วยการยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองก่อนแล้วกูถึงจะสั่งสอนบุคคลอื่นต่อไป เมื่อสั่งสอนบุคคลอื่นกูก็จะมีความสุขจากบุคคลอื่นประพฤติไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตัวกูเองแต่กูก็ต้องเริ่มต้นจากตัวกูเองด้วยการไม่เบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านก่อน ทำไมจะไม่มีประโยชน์ในการสอน